โอเค มาใส่เมล็ดปลูก เฮ้ยเด็ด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 โอเค ปลูกเป็นต้นเล็กๆอย่างนี้สบายกว่าเยอะเลยนะคะ เชียบ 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 โอ้ เดินมารอซื้อดอกไม้เลยใช่ไหมคะเนี่ย โอ้ เอาไปเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ นี่ค่ะ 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 มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เบอร์รี่ค่ะ โอ้ย ขาประจำใช่ไหมคะเนี่ยเดี๋ยวลดให้เลยนะ เหลือ4บาทเท่าเดิมค่ะ คุณก็1บาทเท่าเดิมนะคะ โอ้ คุณลุงค่ะ เบอร์รี่ขาประจำค่ะ โอเค ได้เลยค่ะ คุณลุงหมู โอเค มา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 เดี๋ยวว่าไปเขาเห็นเราเป็นตัวเลยนะ เราเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างแดน แล้วเขาจะเห็นเราเป็นเหมือนแบบ เอเลี่ยนเหรอ หรือว่า เป็นหมาตัวหนึ่งที่วิ่งไปวิ่งมาอยู่ในเมือง บางทีเราก็สงสัยนะ ถ้าเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาด แปลกแยก แปลกแยกเลยแปลกแยกแบบนี้นะคะ พวกสิ่งมีชีวิตอื่นๆเขาจะมองเราเป็นยังไง อยากซื้ออันนี้ หมวกหิ่งห้อย ซื้อดีไหมนะ ซื้อดีไหมนะ เรามีอยู่ 80 บาทนะตอนนี้นะคะ เอ๊ะอันนี้ขายแล้วมั้งเนาะ ขายคุณลุงคนนี้แล้วเนาะ โอเค เหลือดอกไม้อีก5ดอกนะคะ กับสมออีกติ๋วหนึ่งนะคะ แล้วก็ ขายก่อน เอาไม่เอาเหรอคะ ไม่เอาก็ไม่เป็นไรค่ะ คลี่ใครคะเนี่ย คุณใช่ไหมเอ่ย ขอบคุณนะคะ โอเค โอ้โอ้ ให้ตัวนี้ก่อน โอเค แล้วก็นี่แหละ มาลุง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  ขอบคุณค่ะ โอเค อยากจะปลูกอันนี้เหมือนกันนะ แต่มันแพงอะ โอเค น่าจะไม่ต้องแล้วเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ร้านดอกไม้ คนขายเราขายให้เขาได้นะคะ นี่ไง ไปละ ไปซื้อผักมาอีกดีกว่าค่ะ รู้สึกต้องการผัก ผักจ้า พี่มาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ไม้ไม่พอค่ะ ต้องตัดไม้ ไม่ใช้ขวานปกติก็ได้ สามารถใช้ขวานหมูที่เราดอกมาได้เนี่ยนะ ตัดไม้ได้นะคะ จริงๆปกติกินไม่ค่อยอยากเอามาตัดเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามันเปลือง เอ้ย จับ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  เฮ้อ ฮึบจึบจึบจึบ อุ้ยมันแดงแล้วเนี่ย เผื่อเขาจะกินค่ะวางไว้ก่อน แล้วเราดู ด้วยจิตใจเอ้าพังชีดชีด holy shit แล้วเราจะเอาอะไรตีวะเนี่ย จริงๆกิ๊บจำได้ว่ามันมีดอกทิ้งไว้อยู่นะคะ นี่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 คุณ ไม่เอาเหรอ อ่ะกินลองกินดู กินเลยกินเลยได้กินได้เลยค่ะ เอฟ อย่างนั้นแหละค่ะอย่างนั้นแหละค่ะ โอเค จ่ายตังมาอย่างนั้นแหละค่ะ จำกัดนะคะ ค่อนข้างจำกัดนะคะเป็น อึบ อึบใส่ โอ้ยใส่ดีๆดิ ใส่ดีๆใส่ดีๆ ชึบชึบ ชึบ ชึบคุณกินอีกเหรอ อย่าเลยคุณกินไปแล้ว มันแดงมากแล้วเนี่ย สมองเราลดเหรอ ก็ดูไม่ได้ลดขนาดนั้นนะ โอเคหาผู้หญิงอีกคนนึง แล้วก็ขายให้นางแล้วกันนะคะ โอเคเอาสัก แถวนี้ วางไว้โอ๊ยทำตายแล้วแต่เห็นตกของตกค่ะ แต่ตังมาโอเค มาผักเนื้ออะไรก็ได้ทุกอย่าง อ๋อเบอร์รี่โอ้ยกำไรชีวิต กำไรชีวิตมากๆค่ะ เบอร์รี่ก็ได้นะเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำแทนน้ำแข็งนะคะ อ่ะ แครอทแครอทแครอทเอาของเต็มอีกเอาชิบหายแล้วอ่ะ วางก่อนอ่ะซื้อ นี่ด้วยอ่ะ5จะกินนะที่พื้นนั่นน่ะของหนู7 8อย่าเพิ่งเดินไปไหนสิคะ9 10ขอบคุณค่ะไปแล้ว กลับบ้านค่ะไปทำกับข้าว แม่งโคตรดูเป็นชีวิตแบบเป็นคนจริงๆเลยนะเนี่ยดูดิ กลับบ้านทำกับข้าวซื้อของที่ตลาดแต่ตลาด เดี๋ยวนะขออนุญาตวางไม้ให้ดีๆนะคะ โอเค34 28โอเคอยู่นะ เอาล่ะกลับบ้านแล้วค่ะ มาดูดิ อันนี้นะคะก็บอกว่าใส่อันนี้2อัน ใส่ผักแค่ชิ้นเดียวพอนะคะแล้วก็ใส่ อะไรสติ๊กใช่ไหม จะได้อันนี้ อันนี้มันช่วยเพิ่มสมอง37นะคะ โอ้ถือว่าเยอะนะ โอเค อันนี้มันเป็นผลไม้ที่เอามาใส่ผสมกับผีเสื้อ2ตัวน่าจะได้อยู่นะคะทำเป็นมัฟฟิน มัฟฟินมัฟเฟิลอะไรสักอย่างนะคะ โอเค รอ กับข้าวจ้า งับอ๋อ โอเค อันนี้กับ แตงโมอ๋อแล้วก็ ผักอีกหนึ่งอย่าง แล้วก็ น้ำแข็งแล้วกัน ดูดิ เนี่ยมัฟฟิน แล้วมีสมุนไพรด้วยนะ สมุนไพรกับผัก2อย่างแล้วน้ำแข็ง ได้เพิ่มสมอง สมุนไพรผัก2อย่าง นี่เรามีข้าวโพดอยู่นี่นะ มีเบอร์รี่ มีอันนี้ด้วย โอ้ วันนี้คืนเดือนมืด จันทร์เต็มดวง ขวาเลยอยู่นี่เอง 88% เลยเหรอวะเนี่ย โอ้โห โอ้หินเราเยอะนะเนี่ย เราคราฟไปนี่ดีไหม คราฟแบบเนี้ย แบบใช้หินนะคะ คราฟใช้หินดีกว่าเนาะ นี่อะไรเนี่ย คอกเหรอ คอกปุ๋ย โอเค เราก็เอาอีก อันนี้นะคะ แล้วก็ผัก2ชิ้นนะคะ แล้วก็น้ำแข็ง1อัน นะคะ ได้เครื่องเพิ่มสมอง เพิ่มสมอง โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว เอาละ มา สมองก็ดี ฉับสมอง ฉับไวขับถ่ายเป็นก้อน นี่นะคะ แล้วก็นี่ แล้วก็ สติ๊ก1อัน แล้วก็ได้แล้วเบอร์รี่ มัฟฟินเบอร์รี่ ไป โอ้เบอร์รี่นี่นา เติบโตแล้วเบอร์รี่ โอ้โห ถ้าจะแย่แล้วค่ะ ต้องตามล่าหาขี้หมู มาเป็นปุ๋ย ขี้หมูกำลังจะขาดแคลนค่ะ เพราะว่าเราจะมาทำเป็น เอามาทำการเกษตรนะคะ ชึบ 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 โอเค เรียบร้อย แล้วก็ คอกแบบนี้ วางแบบไหนดีนะ มาวางตรงไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกันนะคะ อันนี้ โอเค มันน่าจะโตเร็วกว่าด้วยปะ มันสวยกว่าด้วยนะ เอาจริงๆ เฮ้ย เบอร์รี่ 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 โอ้น่าจะได้ตังค์อีกแล้วอ่ะ โอ้ย เขิน โอเคค่ะ ฟาร์มตังค์ มาเข้ามาคราฟบ้านดีกว่าไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ โอเค เปลี่ยนกำแพงบ้านดีกว่า วอลเปเปอร์ เปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีไหม 10 บาทนะคะ อย่างนี้ดีกว่า น่าจะดูดีโอ้ดูดีดูดีมากเลย แล้วก็เปลี่ยนนอกบ้านด้วยค่ะเปลี่ยนนอกบ้านดีกว่า เปลี่ยนเป็นแบบไหนวะ อย่างนี้ปะ10 บาทไหนดูดิมีราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ มี30ด้วยเหรอ30ทำไมมันต้อง30ด้วยวะแพงยังไงอะ แพงไว้เปล่าแพงไปไม่เอาอะเนี่ย10 บาทจะดูหน้าตาดีนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันหน้าตามันจะดียังไงนะแต่ว่าดูแล้วมันดูเหมือนน่าจะหน้าตาดีค่ะ นี่แล้วกันนะคะ10 บาทโอเคแล้วก็มีเสาด้วยค่ะ5 บาทอ่ะ อันนี้5 บาท1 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 บาท เสา4ต้น ต้น1 บาท5 บาทมันต่างกัน1 บาทยังไง เฮ้ยเราไม่ได้รวยขนาดนั้นนะเรา1 บาทก็ได้มั้ง เอาไงด้วยเนี่ย นี่เหรอ อ๋อ โอเคโอเค ดูดีดูดีดูดีใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอเค นี่อะไรอ๋อไปนอกบ้าน ตกแต่งนอกบ้านค่ะมา มา เออโอ้ โอ้ โอ้โอ้ ไปแล้วหนี ไม่ไม่นะไม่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  มันไม่บินมาเหรอโอเคมันบินมาบินมา ต้องหนีจากเมืองให้เร็วที่สุดค่ะ หนีจากเมือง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  โอ้ แม่ย้อยแม่ย้อย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ไม่โอ้ไม่นะถ้าเราโดนมันกินจะเป็นยังไงคะ โอ้ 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 no no ช่วยหนูด้วย โอ้ย ไม่ อย่าทำแบบนี้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยอย่าทำอย่างนี้กับหนู อย่าทำอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย โอ้บินไปแล้ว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  โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ยดีดีดิ วาย เฮ้ย โอ้ น้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้งโอเค เฮ้ยมันเหมือนมีทางไปต่อเลยค่ะ เฮ้ยมีทางไปต่อจริงๆด้วยไปนะดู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  โอ้ โห สวัสดีค่ะ โอ้ มันคือรังผึ้งเหรอ โอ้ นี่อะไรอะ อะไรวะ คืออะไร โอ้ อย่าตีหนู ไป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 กลับบ้านดีกว่า กลับบ้าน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 บ้านบ้าน ได้น้ำผึ้งมาแล้ว ฟิน ไหนดูซิเมื่อกี้ไอ้นกบ้านั่นมันทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ความชิบหายของมันทำอะไรไปบ้าง นี่คือรอยเท้ามันวะ เออ เอ๊ โอ้โห ตรงนี้ ลาบเลยอะ เขาเรียกว่าแบนลาบ หายเฮี้ยนเลยค่ะ อ่ะ เอาไปปลูกอีกเหรอ <laughs> จะไปปลูกอะไรเยอะแยะวะเนี่ยเรา โอ้โหแบนอะ เราจำได้ว่าตรงนู้นนะคะมันมีศพหมูอยู่ค่ะ ถ้าเราอยากจะได้ อุ๊ย ถ้าเราอยากจะได้เรียกอะไรนะ ขวานอีกอะต้องไปเอาตรงนู้นใช่ไหมแต่ว่าต้องอาจจะมีค้างคาวอีกค่ะ แต่ว่า จะเอาอะเขาจะเอาอะ โอ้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 ค้างคาวทำไมแกอยู่ตรงนี้ล่ะ อย่างนี้แหละค่ะไปแล้ว ขวานน้อยของเรา โอเคทาน โอ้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  โอ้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 ทำไมมันมา อย่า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 คุณหมูไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวไฟไหม้บ้าน ไม่ควรค้าเข้าเมืองตอนนี้นี่หว่า เดี๋ยวไฟไหม้เดี๋ยวไฟไหม้ ไฟไหม้เอ้ยคืนกันจนมืดโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยอยากครับ ตูดหมู โอ้ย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  ตีมันจะเลยดีไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ย ตึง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  เก็บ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 มีไหมมีไหม มีไข่ไหมมีไข่ไหม เช้าแล้ว มาอีกโอ้โห เอาเลยเต็มที่สบายใจไหม สบายใจก็ทำไป สบายใจก็ทำไป ถูกใจก็ทำไปอ่ะมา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  ไม่ครบดิไม่ครบไม่ครบทุกตัวดิ โอ้โอ้เจ็บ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  ไม่ครบทุกตัวมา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  มาเลยบุกเลยไปไหนเล่า ไปไหนวะ จะไปไหน คุณหมูคุณหมูช่วยด้วยคุณหมู ตีมาแล้วคุณหมู นั่นแหละตีมัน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  เออนั่นแหละนั่นแหละเนื้อของหนูนะเนื้อของหนูนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มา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 นี่มานี่มานี่มานี่นี่โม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  มาสิวะมาสิมาสิ บ้านแกอยู่นั่นเหรอ แกไม่ตามมานี่คือบ้านแกอยู่นั่นเหรอ มาดิมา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 ต้องเคลียร์ตรงนี้นะคะเคลียร์สถานที่นะคะเคลียร์สถานที่ เออเนี่ยนี่มานี่มานี่มานี่ เออมานี่มานี่มานี่นี่ คุณทหาร คุณทหารคุณอยู่ไหนเนี่ยโอ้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 ยโดนตีแล้วเนี่ย เฮ้ยทหารอีบ้าอีบ้านี่เป็นไหนวะ โอ้ย ตีสิคะตีสิคะตีมันสิคะตีมันสิคะตีมันสิคะ เอออ้าวตีตายเหรอ เอ้าไม่ตายอยู่ก็ตายง่ายอะ เอ้ามีแทบตายตายง่ายจังเลย ไปเลยไปดีกว่า อุตส่าห์ให้ทหารมาช่วยตีแม่งอะไรวะมาดูมันอ่อนแอ ไปดีกว่ากลับบ้านด่วนๆ ตอนนี้เราได้นี่มาแล้วเราก็เท่ากับว่า โอ๊ยใจเจ้าหมาน้อย เฮ้ยให้หมามันแถวบ้านเราไม่ได้นะ มันจะมาลื้อกล่องเราค่ะ มานี่มานี่มานี่ มามานี่มามานี่มามานี่มา อ่ะ หลับซะนั่งหลับ หลับ จงหลับ
Nope.
ไม่หลับว่ะ ทำไมไม่สนทำไมไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใจทำไมไม่สนใจมันนะนะวิ่ง วิ่งหายเข้ากลีบเมฆ อย่าตามมา เจ้าหมาอย่าตามมา ต้องวิ่งวิ่งวิ่งหายไปหายไปหายไปเจ้าหมาหายไปหายไปวะ ไปยังวะเนี่ยตามมาทำไมก็ไม่รู้นะ มีแต่อะไรอะไรอะไรก็ชอบตามเรา มันเราจะมีเสน่ห์มาก โอเคค่ะ เบอร์รี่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  เรียบ เบอร์รี่มีไหมเบอร์รี่ กับคลี่ก้อนโตโร ไหนไง อันไอ ไก่หัวขวด โอเค เรียบร้อย เก็บก่อน ฟังก่อน อย่ามั่วไปเจ๊ อย่ามั่วค่ะคุณป้าค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ผัก1อันนะคะ แล้วก็น้ำแข็ง2ใช่ไหม ใช่ปะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ ผัก2อันปะ เดี๋ยวเนื้อไม่เกี่ยว ไข่นี่เก็บไว้นะคะ เนื้อไก่เก็บไว้ แล้วก็ไปเอาผักมาอีกดีกว่า โอเคโอ้ในตู้เย็นเราดูรวยรวยรวยของมากเลยอ่ะ ขอบคุณสำหรับนี่ค่ะ โอเค โอ้โอ้โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ เดี๋ยวมันจะขายส่งเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะเนี่ย โอเค ไอ้ตอนนี้เราขายไปยังวะ ลืม น่าจะขายแล้วเนาะ แล้วมันก็เดินไปขึ้นทางซ้ายใช่ปะคะ ไหนวะ อ๋อร้านขายผักอยู่ข้างบนก็ว่าเดินหาไม่เจอ โอ้ โอ้ คุณลุงคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ค่ะ มาละ มา เอาละ ผัก ผัก น้ำแข็งด้วยดีกว่าไหม ชึบ ชึบ เนื้อเยอะจังเลยเนาะ เออ นี่ไง เบอร์รี่ โอ้อันนี้เพิ่มเลือดได้ดี อ่ะ ซื้อ โอ้ย ขายแต่น่องไก่อะเนี่ย ไม่อยากกินไก่เยอะอะ มันจะเป็นเกาหรือเปล่าคะ มันเป็นเกา ซื้อผัก ซื้อผลไม้นะคะ อย่าวางไก่นะ อ่ะ ซื้ออีก อ่ะ เออ เนี่ยดี เนี่ยดี วางเยอะๆ โอ้ พอละ ถ้าซื้อฟักทอง สู้เราไปซื้อเห็ดตรงนั้นดีกว่า จะได้เขาจะได้เปลี่ยนเมนูให้นะ ขายได้ไหมเนี่ย อ๋อ ได้ โอเค ปึ๊บ เข้าบ้าน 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 โอเค ทำเมนู เพิ่มเลือด ใช้ผักอีกหนึ่งอันปะ แล้วก็น้ำแข็ง เพิ่มสมอง เพิ่มไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเราก็ทำ ทากใส่ เดี๋ยวนะ กิ๊บขอดูเมนูแป๊บนึงนะคะ โอ้โห มันน่าจะช่วยได้เยอะด้วยแหละ My God เดี๋ยวดูนะ เมนูที่กิ๊บจะทำนะคะ อุ้ย อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ใส่สติ๊ก2อัน เป็นเจลลี่ทากค่ะ ว้าวดูเป็นเมนูที่ ดูน่าสนใจดีนะ ไหนดูสิไหนดูสิไหนดูสิดูสิ เขาบอกว่าสามารถเพิ่ม ค่าความหิวได้150อ่ะ แม่งเยอะมากเลยนะแต่ว่ามันลบเลือดนะคะแล้วก็ ลบ สมองนะคะลบสมอง5ลบเลือด3แต่ถ้ากินสดๆนี่มันดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่มันจำเป็นจะต้องกินกับน้ำผึ้งอ่ะดีที่สุดนะคะ ว่าจะทำนานว่ะ โอ้ โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด นี่ค่ะโอ้ โอเค เฮ้ยเราทำเมนูที่มันเพิ่มเลือดก่อนดีไหม อย่างเช่นนี่ค่ะแล้วก็ไข่แล้วก็ ผักใช่ป่ะแล้วก็ นี่เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ น้ำแข็ง เคียวซ่าโอเคเพิ่มเลือดนะคะ เมนูเพิ่มเลือด กินแล้วอิ่มแล้วเพิ่มเลือดด้วยโอเคส่วนไอ้พุดดิ้งหอยทากนี่เราเก็บไว้นะคะ โอ้อันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะโอ้มันได้หลายเมนูเลยอ่ะ ตายแล้วรวย กินเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวมันประสิทธิภาพลดลง โอเคกิน เพิ่มเลือด โอเค เอาละแล้วก็ เอาอีกไหมเพิ่มเลือดอ่ะมันต้องเพิ่มเลือดอีกอะเนาะ ไข่แล้วก็ไม่มีผักแล้วอ่ะ กล้วยนี่มันไม่นับเป็นผักนะคะ เอาหอยทากอะไรก็ได้มั้ง นี่อ่ะ โอเค อุ้ยมาอีกแล้วเหรอ มันมาบ่อยจังเลยอ่ะ มันมาถี่มากเลยนะกิ๊บไม่ได้ตั้งค่าให้มันมาถี่นะเนี่ย แต่เหมือนยิ่งหลายวันมันก็เอ้ยลุงคะอย่าเพิ่งอย่ามั่ว อย่ามั่วค่ะลุงของซื้อของขายจะไปกินฟรีได้ยังไง แหมไม่ได้ชิมฟรีนะไม่ได้โปรลดแลกแต่ถึงลุงจะเป็นขาประจำก็เถอะนะ โอ้ my god ให้ข้างนอกเขาไฟกันไปได้ไหม เราจะขออยู่ในนี้ เอ้ย ทำไมป้าต้อง บังคับหนูซื้อน่องไก่อ่ะ คือไม่ได้อยากจะซื้อน่องไก่จะซื้อผักอ่ะป้า จะซื้อผักอ่ะขอผักถูกๆไม่ได้หรอขากบมันก็ไม่ต่างกับน่องไก่เลย คือตังหนูมีจะซื้อผักไง บางผักดิป้า นี่มันผลไม้แต่ก็ช่วยเพิ่มเลยได้อยู่ก็ได้ ป้าทำไมป้าวางผักแตกต่างกันจังเลยอ่ะ โอ้ยอีกแล้วป้า เรื่องเยอะอะ เอานี่ป้าหนูวางไม่ดีเลย วางไว้เนี่ยไม่สนป้าแล้วอะเดี๋ยวนะเอาอีกดีกว่า ป้าหนูทำร้านป้าลกนะบอกก่อน ไปแหละหนี แม่เจ้า ตีมันตีมันตีมันฆ่ามันตีมันตีมันฆ่ามันตีมันตีมันตีมันฆ่ามัน เฮ้ยไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้เจ้า เราเข้าไปเอาหมวกเก็บดีกว่าเอ๊ะเอาไปทำหมวกก่อนดีกว่าค่ะก่อนที่เราจะตายนะคะอุ้ย บ้านเราเลยวิ่งเลยบ้านไม่ใช่บ้านเราอยู่นี่บ้านเราอยู่นี่บ้านอยู่นี่บ้านอยู่นี่โอเค มันต้องเล็งแต่เราอะคือเหมือนไอ้พวกนี้มันชอบกินเนื้อมนุษย์อะค่ะ โอเคแล้วเราก็ อันนี้เดี๋ยวกินเพิ่มเลือดได้เลยสดๆเลยเนาะ อันนี้นะคะวางเป็นอันเดียวหรือยังไงดี2 อันอะไป